ไทยทึ่ง
รายการเมดไทยแลนด์ครับเคยนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตทั้งแบบคนปกตินะครับ รวมทั้งผู้พิการที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาครับ แต่วันนี้เราจะพามาทึ่งกับคุณตาสีล้วนนะครับที่พิการมาแต่กำเนิดไม่มีแขนครับ แต่สามารถหาเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งตัวเอง เรียกว่าลำแข้งของแท้นะครับ สิ่งสำคัญคุณตาล้วนท่านนี้มีความสามารถพิเศษ ยิงหน้าไม้ได้แม่นยำอย่างกระจับวางเลยทีเดียวครับอื้อหือของอย่างนี้ต้องเห็นกับตานะครับ เราไปรู้จักกับคุณตาท่านนี้เลยดีกว่าครับ
ทราบข่าวบอกว่าลุงล้วนเนี่ย เป็นเซียนหน้าไม้เลยใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ใช่ไหมครับ ยิงธนู
เอาแล้วลุงล้วนยิงได้ไงครับ
ใจใจเท้าครับ
ใช้เท้ายิง
ครับ ที่แรกมันก็มีคนมาสนใจว่า เออลุงนี่ทำยังไงทำไง ผมก็คิดดูก็ว่า เออผมลองยิงธนูดูดูก่อนนะพอดีผมยิงธนูก็ อืมมันเข้าเป้าอยู่
อ๋อ
อ่าจนเราก็ฝึกมาเรื่อยๆ
แล้วปัจจุบันนี้เวลาใช้ชีวิตประจำวันนี่ลุงล้วนทำไงครับ
ทุกวันนี้ทำเกษตร
ทำเกษตร
ครับ
ทำได้ด้วย
ทำด้วยเลยครับ
เกษตรของลุงล้วนนี่ลุงล้วนจะทำยังไงครับ
ใจเท้าครับ
ใช้เท้าปลูก
ครับ
แล้วเวลาขุดดินอะไรเงี้ยครับ
กระจอบครับ
เราใช้อะไรจับครับ
เท้าครับ
ใช้เท้าจับจอบ
ครับ
เอ้าแล้วจะยืนยังไงครับ
ขาเดียวครับ
ยืนขาเดียว
ครับ
ใครฝึกให้ลุงล้วนนะครับ
ก็ทำเองนะครับ คิดเราทำเลย
เองทำเอง
ครับ
เห็นคุณตาล้วนพิการไม่มีแขนแบบนี้ครับ แต่ท่านยังสามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ทุกอย่างครับ ทั้งอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าหวีผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเองแหม่หล่อเฟี้ยวเลยนะครับ คุณตาล้วนครับ
ฝึกช่วยตัวเองมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วเหรอครับ
แต่เลยครับ
ทำเองทุกอย่างนี้ตั้งแต่กี่ขวบครับ
มันมันคิดไม่ได้เลยว่ามันทำกี่ขวบอะมันก็ทำก็ทำเองตลอดเวลา
ทำไมลุงล้วนถึงคิดแบบว่าไม่ต้องพึ่งคนอื่นเลยอะ
เราคิดว่าเวลาแฟนไม่อยู่เวลาเป็นเด็กก็มีมีใครอยู่พ่อแม่ก็ยังไปคนเวลาไปทำงานก็อยู่เองมันก็ฝึกไปเองทำเองก็ตลอด
อ่า ตอนเจอลุงล้วนครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงครับ สมัยสาวๆอ่ะ
รู้สึกว่าอันคุยกันไปคุยกันมาเอกอะคุยแบบธรรมดาธรรมดานี่
คุยไปคุยมาตกหลุมรักเลย
เจ้า
แล้วลุงล้วนเขามาจีบยังไงครับ
ก็คุยกันเฉยๆอะกะแต่
แล้วลุงล้วนเขาแบบว่า อ่าพิการอย่างเงี้ยเขาเป็นภาระหรือเปล่าครับ
มาเป็นเจ้า มันเป็นภาระ
เหรอครับอืมไม่เคยเป็นภาระเราเลย
เจ้า
มีอะไรที่เราต้องคอยช่วยลุงล้วนไหม
ก็บ่มีนี่ เป็นบางอย่างอะ
บางอย่าง สมัยหนุ่มๆลุงล้วนหล่อไหม
รอ น่ารักลูกไหมนะ
อ๋อตอนเนี้ย
รอ ตอนนี้ก็รออยู่
เออ
แค่ได้เห็นท่านใช้ชีวิตแบบคนปกติก็ทึ่งแล้วครับ แต่ยังครับทีเด็ดของคุณตาก็คือฝีมือยิงหน้าไม้ระดับมือวางอันดับหนึ่งโอ้โหจะว่ามือวางก็คงไม่ใช่ครับ ต้องเรียกว่าเท้าวางอันดับหนึ่งเพราะแกยิงด้วยเท้านะครับ
แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาฝึกหน้าไม้
ก็มันก็ก็คนมาคนทั่วไปแบบเนี้ยว่าลุงลุงลองยิงธนูลุงดิจะแม่นหรือเปล่าวะผมก็ลองดูก็แม่นเหมือนกันครับที่แรกมันก็แม่นอยู่
มีคนธรรมดาเคยมาท้าลุงไหม
มีครับมีเยอะครับไม่ไม่สู้ผมไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้
สู้ลุงไม่ได้ โอ้ มีใครยิงแม่นกับลุงล้วนให้มาท้าลุงล้วนเลย
มาครับ มาที่จังหวัดเชียงใหม่มาเลยแต่ท้าเหมือนกันนะครับ มา
อ๋อ ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวเรื่องใส่ละคนละพันก็ได้
โอ้โหลุงล้วนอายุเท่าไหร่ครับ
อะเจ็ดสิบห้า
อายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า
ครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังเตะปี๊บดังไหมครับ
ก็พอไปได้ครับ
แล้วระยะที่ลุงล้วนยิงเนี่ยประมาณกี่เมตร
ในแค่นี้ครับกี่เมตรครับสามหกเมตรเออสี่เมตร
อันหน้าไม้นี่ต้องสั่งทำพิเศษ
ทำเองครับ
ทำเองด้วย
ครับ
แต่ก่อนที่จะให้คุณตาล้วนแกโชว์ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนปกติธรรมดาจะยิงได้ไหมอ่าผมว่ามันก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ครับ
เป็นโฟมกับมะละกอจะยิงอะไรดีครับ
ผมจะเอาโฟมดีกว่าครับมะละกอมันแคบไปครับ
โอ้โห
ขนาดคนปกติธรรมดายังยิงยากเลยครับ และคุณตานี่จะไหวเหรอครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เป็นไงครับ แม่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ขนาดยิงด้วยเท้านะเนี่ย แค่ท่าทางยิงผมก็ว่ายากแล้วครับ เท้าซ้ายจับหน้าไม้ เท้าขวาจับลูกดอกแหมแถมเท้าทั้งสองข้างยังลอยอยู่อย่างนี้ครับอื้อหือนี่ครับท่านี้ต้องเกรงหน้าท้องกันสุดๆเลยนะครับ ที่สำคัญแม้อายุจะ 75 ปีแล้ว แต่หาใช่อุปสรรคในความแม่นยำแต่อย่างใด เพราะทั้งสายตาสมาธิน้ำหนักเท้าทุกอย่างนี้สุดยอดจริงๆเลยครับ แต่แค่นี้หลายคนอาจจะว่าอืมยังทึ่งไม่พอหรือเปล่าอ้าวทีมงานจึงหาคนมาท้าแข่งกับคุณตาอีกสักตั้งนะครับ ซึ่งคนที่จะมาท้านั้นเป็นถึงรองนายกเทศมนตรีเลยทีเดียวนะครับ
ผมพาระดับรองนายก
ครับ มาสู้กับผมเหรอ
มาสู้เลย
สู้กับลุงเออเอาเหรอเอาเออ
อันนี้ระดับรองนายกเลยนะ
ครับ
อ่าถ้าลองเคยยิงหน้าไม้ไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
แล้วแล้วจะสู้ลุงลุงบอลได้ไหมครับ
ต้องลองครับ
ต้องลอง วันนี้กะเอาอะไรครับ โฟมหรือมะละกอ
แล้วก็
คงคงต้องมะละกอแล้วครับ
พอปาถือ
ยากไหมครับ
ยากครับ ยากครับ
ทำไมท่านลองไม่ยิงโดนมะละกออะ
ปลายมันสั่นครับ
ไปเหมือนกัน
โอ้โห เป็นไงครับ คุณตาล้วนนี่สุดยอดจริงครับ นี่ขนาดเอาคนหนุ่มมานี่แกยังสู้คุณตาไม่ได้นะครับอื้อหือผมว่าเราต้องหาเป้าเล็กกว่านี้ มาท้าทายกันแล้วครับอ่ะผมว่าเราเอานี่ดีกว่า ลูกมะนาวลูกเล็ก ๆ นี่ครับอืมโดยเราจะต่อให้สามลูกดอกเลยนะครับ
มะนาวเหรอ
มะนาว
เอาลองดูนี่
มองเห็นไหมครับ
เห็น
ไหนบอกตาไม่ดีแล้ว
ตามนี้ใกล้ๆนี่เห็นนี่ ลองไกลดูเห็นหรือเปล่า
ไหวป่ะลุงล้วนว่าลุงล้วนจะโดนปะ
ก็ลองดู
ลองดู
ครับ
ลองวัดว่าลุงล้วนจะยิงโดนไหมครับ
ผมว่าถ้าสามน่าจะโดนสักหนึ่งครับ อย่างน้อยๆนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้คนถือได้นะครับ
อ๋อ
ครับ เมื่อก่อนมีคนถือได้นะครับ
ถือถืออยู่ในมืออย่างนี้เลยครับ
ครับใช่ครับ
ได้ครับได้ครับ
เมื่อก่อนได้ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็น่าจะได้ครับ
อ๋อ
ถ้ามีคนกล้านะครับ
แต่ มั่นใจว่าลุงล้วนจะยิงโดนไหมครับ
มั่นใจค่ะ
ผมให้พี่ถืออยู่ในมือแล้วลุงล้วนยิงไหวไหม
ขอคิดดูก่อน
มั่นใจไหมครับ
หันมัวมัวๆแล้ว
หันมัวมัวๆแปลว่าเห็นนิดเดียว
มันใจ นิดเดียวเลยแหละเออนิดเดียวแต่มันลางๆอยู่
อ๋อ ตอนนี้ลุงล้วนมองเห็นมะนาวลางๆ
ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงสาวๆสวยๆเดินผ่านมา
ก็เห็นตามตัวเลยอะ
มาลุ้นมาเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับว่าคุณตาล้วนแกจะยิงโดนมะนาวลูกเล็กๆไหมครับอ่าโดยเราวางระยะห่างไว้ที่ 3 เมตรครับ ดูจากท่าทางนี่แกตั้งใจมากครับ แววตามุ่งมั่นเอาละครับ แกเล็งแล้วนะครับนี่ครับ เล็งแล้วครับ ดูครับจะโดนไม่โดนจะโดนไม่โดนครับอ้าวไปเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ว่ายิงแค่ทีเดียวนี่เข้าเป้าจังๆเลยครับ โอ้ยลองดูภาพช้ากันอีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชมครับ ความแม่นระดับเท้าวางของคุณตาล้วนนะสุดยอดจริงๆ
เป็นไง
ห้า
ครับ
บ้างลุงล้วน
ห้าพันได้แล้วครับ
ปุกหรือเปล่า
โอ้ฟุกเหรอโอ้ฟุกเลยครับ
โอ้แม่นมากเลยลุงล้วน
เอ้า
ยิงโดนทำไมต้องเก๊กนะครับ
ก็มันมั่นใจผมเองอะ
มั่นใจ
ครับ ดีใจด้วย
ลุงล้วนแม่นมากๆเลยครับ
ครับแม่นเลยครับ
ใช่แม่นมากเลย
ครับ ผมก็ผมก็ดีใจด้วยครับแม่นๆอย่างนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากมาท้าทายลุงล้วนนะ
มาเลย
มาเลย
มาเลยรองนายกพามาเลย
อ๋อ
ถ้าคนแรกเก่ง มาหาผมที่นี่ที่บ้านไม่ตกแดงก็เลือกรถไฟสเก็ตก็ได้ มาผมเรามาลองดูแข่งกัน
แข่งกัน
ว่าใครจะแม่นกว่าใคร
แต่ถ้าเกิดเขาฝึกอีกสิบปีแล้วเขามาทันไหม
ห้าสิบปีก็มาเลย
อีกห้าสิบปีมันร้อยกว่าแล้วนะ
กว่าแล้วก็บอกตายแล้ว
ได้เห็นคุณตายิงแม่นแบบนี้ก็หืมนับถือจริง ๆ เลยครับ กับความสามารถที่แม้จะแขนพิการครับ แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความพยายามที่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง อย่างกับคนทั่วไปครับ ที่สำคัญครับคุณตาล้วนยังเป็นหนึ่งในสมาชิกธนาคารความดีของตำบลเชิงดอย จังหวัดเชียงใหม่นี่อีกด้วยครับ ที่อุทิศทำความดีเพื่อสังคม เรียกว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือจริง ๆ เลยครับ
อ่าถ้ารองครับผมทราบว่าที่เนี่ยมีธนาคารความดีด้วย
ครับ
อย่างลุงล้วนอย่างเงี้ย ถือว่าเข้าข่ายเปล่า
เข้าข่ายมากมากเลยครับ ถือว่าช่วยสร้างชื่อเสียงให้ให้กับอ่าชุมชนนะครับ ให้กับพื้นที่นะครับ วันนี้เราทางทางเราก็คือขอมอบความดีให้กับลุงล้วน500 ความดีนะครับสำหรับนำไปฝากที่ธนาคารนะครับ
อ๋อ
ลุงล้วน
ยิงหน้าไม้ด้วยเท้า Made in Thailand
ไทยแลนด์เย้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือหัวใจมนุษย์ครับ หัวใจที่สูบฉีดโลหิตเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้มนุษย์ยังมีชีวิตและลมหายใจ และยังเป็นอวัยวะที่ไม่เคยหยุดพักทำงานเลยแม้แต่สักวินาทีเดียว แต่มีเพียงหนึ่งเดียวครับในประเทศไทยที่มีหัวใจอยู่นอกซี่โครง ยื่นออกมาออกนอกทรวงอก และยังมีชีวิตอยู่ นี่ก็คือหัวใจของนายเอกพงศ์ฝีปากเพราะ หรือนายเดคนที่หัวใจนอกซี่โครงหนึ่งเดียวในประเทศไทย